ครับผู้ตัดเหล็กให้อ้าวเหล็กยาวตัวนี้ โอ้แม่นเพิ่นม้วนตัดครับวัดใหม่ครับ หัวใต้หัวขัว เอาลองอีก ใส่ ใส่ขันครับเหล็กขัน เชื่อมครับเป็น เชื่อมโดยช่างไม้เลยครับปวดปวดปวด ไฟสิบ่แห้ง ปานใดครับผมไฟอันนี้ไฟบ่แห้งปานใด แต่ว่าห้อยเชื่อมงามครับ แต้มแต้มแต้มไฟบ่แห้งปานใดครับผม อ่าแต่ว่ามาก็มามาเชื่อมงามอยู่ครับ การถ่ายก็ต้องใส่แว่นไว้นำนะครับเพราะว่า นะครับมันดูดกันครับ พอสร้างพิมพ์ ตัดตั้งนี้ก็ ไฟเบอร์ดูดไปเลยครับผม นี่ครับ โอเคเลยเพิ่นว่า นะครับ โอเค มาถามมึงนะครับโอเคโอเค ถามมึงเคาะขี่ครับเคาะขี่จังหน่อย เคาะเบิ่งจังหน่อย อ่าเฝ้าตัดเร็วๆเนี่ยโอ้ เที่ยงกันได้นี่ อืมเยี่ย ไอ้รอบนอกครับ อ่า ตัดไม้สร้างไม้ครับสร้างไม้เชื่อมสวดสวดเลย ฟังข้างนอกฟังถนนแล้วครับผม ใส่ละใส่ละ อยู่ เงี้ยนจีบอยู่อ่ะ เออวังพอวังเงี้ยนจีบอ่ะ โอ้ยห้อยเชื่อม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ห้อยเชื่อมงามแห้ง อุ้ยสุดยอด โอ้คนนี้สำเร็จลุล่วง สี่ช่างครับ สี่ช่างเรียบร้อยครับ ดูหน้าต่างตั้งบันไดลงเรียบร้อย วันนี้ ปึ๊บ พร้อมนะครับผม ดูแลเรื่องงาน แมนบอสั่งมา